ทั้งขับง่ายและประหยัดน้ำมันออปชั่นครบในคันเดียวเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันกับตัว Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ตัวท็อปคันนี้นะคะ กับราคาที่หายจากป้ายแดงไปถึง 4-5 แสนเลยนะ สภาพรถรอบคันมาเช็คไปด้วยกันพร้อมๆกันเลยคุณพี่ ดิบๆ เร็วๆ เข้าใหม่สไตล์มิกกี้เพชรยนต์นะคะ จัดไปเลยคุณพี่คลิปเต็มมีให้ดูทุกซอกทุกมุม ฟังก์ชันที่น่าสนใจสำหรับคันนี้นะ มีอะไรบ้างนะคะ กับราคามือสองใน rate 700,000 กว่าๆเนี่ยคุ้มไหม เราไปดูไปรับชมกันได้ต่อจากคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะ วันนี้ก็กลับไปอยู่ด้วยกันนะคะ กับมิกกี้เพชรยนต์ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์นะคุณพี่นำรถสวยๆ คัดเกรด A แบบเข้าใหม่ดิบๆ เรียวๆ มาฝากให้กันอีกหนึ่งคันแล้วเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยมิกกี้จะพาพี่ๆมาเจอกันกับคันนี้เลยค่ะ เป็นรถที่ทั้งได้เรื่องออปชันนะ ฟังก์ชันการใช้งาน การขับขี่สะดวกสบายเป็น SUV ขนาดที่มันกำลังพอเหมาะเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เหมาะกับการใช้งานในเมืองมากๆ วิ่งทางไกลก็สบายฉิวแล้วก็นั่งสบายมากๆเลย อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัว segment เลยนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มิกกี้ใช้งานเองอยู่นะคะสำหรับ Corolla Cross คันนี้คุณพี่คะได้เป็นตัว 1.8 Hybrid Premium Safety มากันกับตัวท็อปเลยนะคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยมีซันรูฟให้มีกล้อง 360 องศาให้นะคะ จากราคาป้ายแดงอยู่ที่1,200,000 กว่าๆเนี่ย วันนี้มาในราคา 789,000 จะคุ้มไหมนะ เราไปเช็ครายละเอียดตัวรถพร้อมกันเลย ถ้าใครห่วงเรื่องรถมือสองเนี่ยว่ามันจะมีบอดี้ที่โดนชนหนักพลิกคว่ำโครงสร้างไม่น่าใช้ไม่น่ารับประกันหรือเปล่า บอกเลยว่ามาหามิกกี้ที่เพชรยนต์นะคะ จบครบที่เดียวเลยคุณพี่ ทั้งตัวรถเนี่ยเรามีประวัติเช็คให้นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงสร้าง แล้วก็มีการรับประกันให้นะคะ มากกว่า 200 รายการเลยนะคุณพี่ และคันนี้นะประวัติศูนย์ด้วย ไมล์ของเขาน้อยแค่ 50,000 เท่านั้นนะไมล์50,000 ราคานี้ผ่อนฟรีดาวน์อยู่ 13,000 บาทปะไปเช็คของกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวด้านหน้านะคุณพี่ ด้านหน้าเขาเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะคะ แบบปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติ ในรุ่นตัวท็อปนะคุณพี่เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนลูกแก้วแบบนี้เลย ด้านบนที่เห็นสีขาวๆ อันนี้ก็คือไฟ daytime นะคะ ไฟ daytime เขาเนี่ยก็เป็นแบบ LED ละเรียบร้อยเนาะ ด้านในเขาจะให้ดีไซน์เส้นสายเป็นตัวสีฟ้าบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ความเป็นตัวไฮบริดมาให้เนาะกันชนด้านหน้าคุณพี่ดูสภาพนะคะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ล้างฝุ่นนะ ยังไม่ได้ล้างฝุ่น สภาพกริบมากเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยหัก ด้านล่างเนี่ยคุณพี่เห็นไหมเขาแต่งสีตัวถังมาเหมือนกันเลย สีตัวถังนี้เรียกว่าสี graphite metallic นะคุณพี่ ไฟตัดหมอกก็มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยตัวกันชนนะคะเขาจะมีเป็นตัวครอบเรซินมาแบบนี้เนาะโลโก้ แล้วก็มีกล้อง 360 องศาให้ แล้วเขาก็มีเรดาร์ cruise control ด้วยนะคุณพี่ เอาไว้เตือนกันชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกนะคะ ก็มีให้เรียบร้อย เรื่องความปลอดภัยคันนี้เอาจริงๆนะ พูดจากใช้งานจริงอะไปลอง test drive มาแล้วนะ คุณพี่ไปลอง test มาแล้ว ใช้งานได้จริงนะคะ คุณพี่จ๋าเมื่อดูสภาพตัวรถด้านข้าง ซ้ายขวาเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะ สีตัวรถก็คือเป็นสีเดิมของเขาเลยนะคะเขาจะมีกันในสีดำสีขาว แล้วก็สีเทาดำนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวสีบรอนซ์ด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเฉดสีที่ค่อนข้างจะให้ความคลาสสิกเลยนะคะ ในตัวคอสเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นสีนี้นะ แต่จริงๆอ่ะสีเดิมสวยมากเลยนะคุณพี่ สีสวยมากนะคะ ใครที่ชอบความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครจัดได้เลยคุณพี่กับราคาแค่780,000สวยมากนะ ดูล้อแม็กมา ไปดูล้อแม็กกันต่อค่ะสำหรับล้อแม็กของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นล้ออลลอย 5 รูขนาดขอบ 18 นิ้วนะ เป็นลายใบพัด two-tone แบบนี้เลย เนาะริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยนะคะพี่ๆ ตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะโอเค ด้านซ้ายด้านขวาไม่เคยไปเบียดกับขอบฟุตบาทมาแน่นอนเนาะเพราะไม่มีร่องรอยเลย ตัวนี้รัดมาด้วยยางมิชลินขอบ 18 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเช็คปียางให้สักครู่หนึ่ง ตัวปียางคันนี้เนี่ยได้เป็นปี 2000 อุ้ยคุณพี่ได้ยางปีใหม่ปี 2023 ไปเนาะขัดยางอีกอะสวยแน่นอนนะคุณพี่ แล้วก็มาดูด้านในกันค่ะ ตัวโช้คอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเห็นไม่ชัดนะคุณพี่ สภาพโอเคอยู่แชสซีด้านในก็โอเคเลย เข้ามาดูรถนะคะ มาสัมผัสรถด้วยตัวเองได้เลยนะ ที่บริษัทเพชรยนต์ เดี๋ยวมิกกี้พาดูรถให้นะคะ คุณพี่ แล้วก็พวกภาษีพรบอะไรอย่างเงี้ยคันนี้ก็เรียบร้อย ต่อถึงปี 69 ให้เลยพรบมิกกี้ออกให้ใหม่นะ ถ้าต่อต่อคันเนี่ย เดี๋ยวไปเปิดดูหน้าสำเนากันเนาะว่าต่อปีจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สำหรับค่าภาษีนะ ด้านบนนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบ มีหลังคาสลูปให้ ติดรางแหลกมาไว้ให้เรียบร้อยสำหรับสายชอบขนของเยอะนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ ปรับพับอัตโนมัติให้ด้วย กล้อง 360 องศามี มือจับคู่หน้าเนี่ยคุณพี่ประตูมือเปิดเขานะคะปลดล็อกและล็อกรถได้จากทั้งสองฝั่งเลยเนาะทั้งซ้ายและก็ขวาเลยนะคะ คู่หน้า นะ มาดูด้านในกันต่อค่ะ ตัวเบาะด้านในเนี่ย จริง ๆ ตัวท็อปมันจะเป็นสีเทอร่าลอสซ่านะคุณพี่แต่คันนี้ เจ้าของใช้เป็นสีดำ สวยนะ เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบเบาะแดงเนาะชอบคุมโทนเนี่ยสีดำแล้วเบาะสภาพดีมาก สภาพกริบมากนะคะคุณพี่ดูร่องรอยการใช้งานเนี่ยแทบจะไม่มี ไมล์แค่52,000โลนะคุณพี่ไมล์52,000โล สภาพนี้โอเคเลยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่13,000นะคะ ไฟท้ายของเขาก็ได้เป็นแบบ LED ทั้งหมดละเนาะเกือบ LED ทั้งหมดแล้วมีแค่ไฟถอยนะคะ ที่ยังไม่ใช่ LED นะคุณพี่แล้วก็ด้านล่างเนี่ยไม่มีปัญหาช่วงล่างแน่นอนเนาะ อันนี้ไม่มีสนิมเลย เห็นโช้คด้านหลังไหมคุณพี่เห็นโช้คด้านหลังไหม สภาพดีสมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ แล้วก็ได้เป็นแพลตฟอร์มช่วงล่างแบบ TNGA Toyota New Global Architecture นะคุณพี่ เสารับสัญญาณก็เป็นแบบ shark fin แล้วเรียบร้อยเนาะ มาดูต่อ นี่เลย อ่ะ ด้านท้ายของเขานะคะ จุของขนสัมภาระขึ้นลงได้สะดวก เพราะว่าตัวท้องรถเขาเนี่ยไม่ได้ลึกจนเกินไปเนาะเวลาขึ้นลงก็จะสะดวกสบาย ขนของได้มากสูงสุดถึง 487 ลิตรเลยนะคะ ขนของได้สูงสุดถึง 487 ลิตร แล้วก็มีตัวเนี้ย มันถอดเข้าถอดออกได้นะคุณพี่ ถอดเข้าถอดออกได้ วางของได้ประมาณนึงนะ ตรงนี้รับน้ำหนักได้นะคะ แล้วก็ถอดตรงนี้ออกได้ด้วย นี่เลย เผื่อจะขนของเยอะขนของกว้างเนาะ มันก็ถอดเข้าถอดออกได้นะคะ หัวน็อตเนี่ยเราก็มีการดูแลให้นะคุณพี่เช็คให้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำเรามีการรับประกันเนาะคุณพี่ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน แล้วดูเม็ดอาร์คหัวน็อตอะไรอย่างเงี้ย มีให้ครบนะคะ เห็นสภาพอย่างนี้ทุกจุดเลยนะคุณพี่ มีเจ้าหน้าที่มาตรวจรถให้มากกว่า 200 รายการเลยนะคะ คุณภาพตัวรถคุณพี่ได้เห็นทุกอย่างแน่แชสซีเป็นยังไง โครงสร้างเป็นยังไง รถโดนชนหนักพลิกคว่ำมาไหม อันนี้เรามีรับประกันให้นะคุณพี่ ตรวจสอบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ หรือว่าข้อสีเล่มชำรุดสูญหาย เรารับซื้อคืน 100%เลยนะคัดรถเกรด A มาให้ทุกคันเลยพี่ๆ มาดูสภาพตัวรถด้านใน ดูทั้งซ้ายทั้งขวาดูให้ครบเลยนะคะ เนี่ยแผงประตูด้านข้างเขาบุมาเป็นวัสดุแบบ soft touch ทั้งหมดเลยนะ คุณพี่บุนุ่มมาเลย ใช้วัสดุเกรดดีเลย แล้วก็ที่วางแก้วที่วางของที่วางแขนอะไรเงี้ย ก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ ไม่ใช่รถใช้งานหนักแน่นอนนะคะ พวกหัวน็อตอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้มิกกี้ดูแลให้ดีกว่าเนาะเดทดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะคะ ไม่ว่าจะ 48 งวด หรือ 84 งวดนะ มีให้นะคะคุณพี่จะเต็มฟรีดาวน์ได้รายได้ ขอ 2 เท่าของค่างวดขึ้นไป มีเครดิตดีเกิน 1 ปีนะคะ พนักงานประจำอาชีพค้าขายธุรกิจส่วนตัวออกได้หมดเลยคุณพี่นะคะ อันนี้ก็มันผ่อนฟรีดาวน์อยู่13,000เนาะคุณพี่ ไมล์แค่โอ้โหเนี่ยดูเลยไมล์นะคะ ไมล์52,000คุณพี่สภาพรถกริบมากๆเลย มาดูกันต่อมาดูกันต่อ ปุ่ม push start มีให้เรียบร้อยหน้าตากุญแจเขาจะมาเป็นแบบนี้นะคุณพี่ หน้าตากุญแจเขามาเป็นแบบนี้ อ่ะสตาร์ทรถเรียบร้อย เบาะของคนขับเขาก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคุณพี่สำหรับตัวนี้นะคะอ่ะปรับมุมมองกันสักครู่หนึ่งหน้าจอเนี่ยเขาจะได้เป็นจอทัชสกรีนของ Toyota เองเริ่มเลยนะคุณพี่ขนาด 10.1 นิ้วนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยดูเลยอ่ะเลขไมล์อีกทีหนึ่งไมล์52,000รถปี 2020 คุณพี่คะรถเนี่ยมาเป็นมือเดียวเพชรยนต์มาเป็นเจ้าของลำดับที่ 2 นะ เลขตัวถังอะไรมีบอกชัดเจน ไม่ใช่รถตัดต่อตัวรถกับสีตัวรถมาแน่นอนนะคะ 789,000 บาท กับไมล์52,000 โล โอ้โห จัดได้เลยคุณพี่ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ค่าประกันตัวรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีเช็คเบี้ยให้นะคุณพี่ การดูแลรถก็จะอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะพี่กี้เช็คให้ นี่เลยนี่เลย ค่าจ่ายภาษีอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่จะอยู่ที่ประมาณปีละ 4,200 ตีไปมัน 4,194 บาทนะคะ ก็ตีไป 4,200 ต่อปีเท่านั้นนะคะคุณพี่ และเป็นรถ SUV ที่มันนั่งสบายมาก บ้านมิกกี้อยู่เชียงใหม่ บ้านอยู่เชียงใหม่นะคุณพี่ขับสบายนะคะ ไม่เมื่อยเดินทางไกลได้ โอ้โห นุ่มนวลมากๆ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคุณพี่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัย เตือนกันชนด้านหน้านะคะ ป้องกันการลื่นไถลนะคุณพี่หรือว่าจะเป็น Cruise Control จัดการได้หมดเลย ขับสนุกขับสนุกมากๆเลยคันนี้องศาเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่ พวงมาลัยก็ไม่ได้หนักนะคะ เพราะเขาเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านั่นเองเนาะสั่งการด้วยเสียงได้นะ แล้วก็แอร์ปรับออโต้ให้ได้นะคะ คุณพี่แยกปรับแบบ dual zone ซ้ายขวาได้นี่เลย อันนี้ก็คือแยกปรับแบบ dual zone ได้เลยเนาะ มาดูกันต่อมาดูกันต่อ นี่เลยค่ะคุณพี่คะ ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยก็มีทั้งเรื่อง Bluetooth USB นะ เชื่อมต่อ iPod ได้นะคะ Miracast ได้ ดูกล้อง 360 องศา อันนี้ก็คือไฮไลท์ของเขาเนาะ มุมองศากล้องตรงนี้ค่อนข้างจะกะระยะได้ดีสำหรับใครที่ อาจจะคิดว่าเพิ่งขยับรถคันเล็กมาเป็นรถคันใหญ่เนาะ ดูตรงนี้ได้จริงเลยคุณพี่ใช้งานได้จริงแล้วเขามีเซ็นเซอร์ให้ด้วยรอบคันนะ พร้อมกับตัวเรดาร์อยู่ด้านนี้นะ กระจกมองหลังก็ได้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติให้นะคะ ด้านบนอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆเราไม่เปิดนะคะ เปิดมาให้นี่เลย หลังคาซันรูฟเปิดปิดได้นะแบบนี้ ถามว่าซันรูฟมันจำเป็นไหมก็ มันให้ทัศนวิสัยที่ดีทำให้รถมันดูโปร่งดูโล่งเผื่ออยากสูดบรรยากาศแบบ fresh fresh นะคะ เวลาไปต่างจังหวัดใช้งานได้ดี แล้วความร้อนก็ไม่ได้เข้าเยอะขนาดนั้นเพราะด้านบนเนี่ยติดฟิล์มไว้เยอะเนาะแล้วก็ปิดตัวอันนี้ไปมันก็โอเคละระดับหนึ่ง โหมดการขับขี่นะคะคุณพี่มี Drive Mode ให้ 3 โหมดเนาะ ประหยัดน้ำมันหรือจะเอาแรงเพิ่มขึ้น หรือว่าจะเอาปกติได้เลยเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบเกียร์ถุงแบบนี้นะคุณพี่ แล้วก็ตัวนี้ข้อเสียอย่างเดียวเลยข้อเสียอย่างเดียวคือเขาเป็นเบรกเท้านะคะ เบรกมือเขาจะเป็นเบรกเท้าแค่นั้นเลย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วนะคุณพี่ สภาพรถคือโอเคเลยนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 24 โลลิตรนะคะ 24 กิโลลิตรเลย แล้วไฟหน้าเขาปรับสูงต่ำได้ถึง 5 ระดับเลยนะคุณพี่ นี่เลยค่ะ ปรับได้ 5 ระดับเลยนะ โหมดการขับขี่ได้ไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้เนาะ สนใจจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ 13,000 บาทต่อเดือน ราคาซื้อสดก็ตามราคาหน้าป้ายเลยนะคุณพี่ 789,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในหน้าห้องเครื่องนะ ว่าจะสภาพเป็นยังไง มา เดี๋ยวพร้อมที่เปิดให้สักครู่หนึ่งนะคะ คุณพี่ ใครสนใจเนี่ย เห็นคลิปนี้แล้วกดโทรเข้ามาได้เลย 081 1419094 นะคุณพี่ติดต่อมิกกี้ได้โดยตรงตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ทั้งโทรแล้วก็แอดไลน์ มาดูกันต่อค่ะ ในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องเนี่ย ตอนนี้เครื่องยนต์ยังสตาร์ทยังทำงานอยู่นะ พี่ๆยังทำงานอยู่ หน้าห้องเครื่องเขาก็ค่อนข้างจะกว้างมากๆเลยเขามาทำเป็นทรงรถ SUV เนาะเครื่อง1,800นะคะ เป็นเครื่อง 4 สูบ 16 วาล์วนะทำงานร่วมกันระหว่างตัว ระบบเบนซินแล้วก็ระบบไฟฟ้าให้นะคะคุณพี่แบตเตอรี่เขาก็มีการรับประกันให้ถึง 10 ปีเลยนะคะสำหรับแบตเตอรี่ไฮบริดนะคุณพี่ โครงสร้างด้านในเนี่ยเราเช็คได้จากตรงนี้เลยพวกเม็ดอาร์คหรือพวกหัวน็อตอะไรอย่างนี้นะคุณพี่ดูใกล้ๆเลยนะคะ ยังไม่มีการขยับฝากระโปรงนะน็อตยังไม่เคยขยับเลย ไม่มีการโดนชนหนักมาแน่นอน เพราะว่าเม็ดอาร์คเนี่ยอยู่ครบเลยนะคุณพี่ ด้านในเขาค่อนข้างจะสภาพสมบูรณ์เลยห้องเครื่องเนี่ย เดินงานได้นิ่งมากๆเลยนะ24 โลลิตรนะคะคุณพี่ตัวนี้เลย อันนี้เป็นตัวกล่อง ECU เขานะ ระบบไฟฟ้าเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ เรื่องความปลอดภัยเขาค่อนข้างเป๊ะเลย และเป็นจากแบรนด์โตโยต้าเองนะคุณพี่อุ่นใจได้เลยนะคะเนี่ย Corolla Cross เขามีโลโก้แปะอยู่ให้ครบทุกที่เลยเนาะใครสนใจนะคะ คุณพี่สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยเนี่ยฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์ 5 จุดอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คมีครบ จัดได้เลยคุณพี่13,000ต่อเดือนเท่านั้นนะ rate ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มที่ 2.49 นะคะ ใครสนใจก็เบอร์ด้านล่างได้เลยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อโทรเข้ามาหาได้เลย ข้อมูลเพิ่มเติมมีให้เพียบแน่นตึบเลยนะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ